ซัคกวาแดชูพุทรามาจากเกาหลี โอ้
โอ้ยกรอบ
อันนี้เนื้อเขาฟูๆนะคะ หวานเลย
หวาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะนี่
มีเรื่องมาเล่าค่ะ เรื่องแมว
อันนี้มีน้องส้มมาแจมด้วยนี่นะคะ วันนี้เราพามาดูเป็นพุทรานะคะ อันนี้เป็นพุทรามาจากเกาหลีนะคะ
ใช่
ชื่อพันธุ์ว่าซัคกวาแดชู ใช่ อันนี้เป็นพุทราที่ เขาออกดกนะคะ นี่ดู นี่ สำหรับคนที่พื้นที่น้อยก็ปลูกในกระถางได้นะคะ นี่ อันนี้เราก็แบบในกระถางนะ
ต้น ต้นแค่นี้ติดลูกเต็มเลย
ใช่ดกมากนะคะ
ใช่
อันนี้นี่มันยังโตไม่เต็มที่นะ ยังเล็กๆอยู่ ก็จะมีบางส่วนที่แบบเริ่มออกสีแหละ แต่ถ้าเขาแก่นะคะก็จะนี่ ออกเป็นสีเข้มอย่างนี้เลย อันนี้ ยังไม่แก่นะ เพิ่งจะออกสีนะคะ
ใช่แก่แล้วจะเป็นสีแบบช็อกโกแลต
เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมให้ดูกันด้วย นะ ชิมเลยมะ ชิมเลยนะ กัดนะ
ตัดเลย
<laughs> สีมันช็อกโกแลตเลยนะคะมาชิมกัน โอ้
โอ้ยกรอบ กรอบแผ่นดินสะเทือน
โอ้ โอ้ หวานนะ อันนี้เนื้อเขาฟูๆนะคะ เขาหวานแบบ หวานอะ กัดไปแล้วแบบหวานเลย
หวานแล้วก็มีความฟูฟู
ใช่เนื้อเขาฟูๆค่ะกัดแล้วแบบ
ฟูอร่อยฟูอร่อย
โอ้ อร่อย เขามีความแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ เมื่อกี้ที่กัดไปคือแบบกรอบอย่างนี้เลย แล้วข้างในเขามีความฟูนะคะ นุ่มๆ
ใช่ฟูนุ่ม
แล้วเขาหวานมากนะ พอกัดไปเคี้ยวๆไปแป๊บเดียวนั่นแหละ ความหวานแบบกระจายเลยในปากนี้ อร่อยมากนะคะ แนะนำเลย นี่นะคะ พุทราพันธุ์ซัคกวาแดชูจากเกาหลีของเรา อันนี้เขาปลูกง่ายดูแลง่ายนะ อันนี้เราปลูกในกระถางต้นแค่นี้ก็ออกดกละ
ใช่
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาดูกันได้ค่ะที่สวนเศกสันต์พันไม้ของเรานะคะ หรือติดต่อไปที่ เบอร์ที่หน้าจอ หรือเข้าไปดูที่เพจ Facebook ได้นะคะ และมีจัดส่งออนไลน์ด้วยนะ หรือมาที่หน้าร้านก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
นี่มาเล่า
บาย
กดไลค์กดแชร์ติดตาม หวานมาก